สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้ครูจะมาสอนต่อนะ ข้อสอบ tedet ปี 59 นะครับ ปี 59 นะครูจะสอนต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับนะใครไม่เข้าใจแล้วก็ถามได้เรื่อยๆนะครับ มา เริ่มกันเลยนะครับ
The Guru First ครูเฟิร์สเองครับ
70% ของนักเรียนในห้องของมันเซ มีนิดหนึ่งได้ปะ มันเซเนี่ยคือข้อสอบเนี่ยถ้าเราไปดูต้นฉบับเนี่ยจะเป็นเขาบอกว่ามาจากเกาหลีนะแนวเกาหลีคือครูแค่สงสัยว่าทำไมเราไม่เปลี่ยนเป็นจากมันเซเป็นมานะอะไรเงี้ยนะบุญเสริมอะไรเงี้ยนะชื่อไทยๆไม่เป็นไรหรอก ตั้งข้อสังเกตธรรมดาทำไมไม่ใช้ชื่อไทยๆ โอเคนะไม่เป็นไรนะเราลองดูนะ 70% ของจำนวนนักเรียนในห้องของมันเซสวมแว่นสายตาเมื่อมีนักเรียนสวมแว่นสายตา 14 คนนะจงถามว่านักเรียนในห้องมันเซมีกี่คนนะลักษณะข้อเนี้ยมันใช้เรื่องของสมการก็ได้นะครับโจทย์ถามหาอะไรลูกนะเทคนิคง่ายๆนะลูกโจทย์ถามหานักเรียนในห้องโจทย์ถามหาอะไรให้ตัวนั้นเป็นตัวแปรนะนักเรียนในห้องมีกี่คนให้มี A คน ครูจำนวนนะให้นักเรียนนะ ให้นักเรียน นอนหนูนะมีนะ A คนนะนักเรียนมี A คน โอเคไหมคราวนี้ 70% ก็ 70คำว่าเปอร์เซ็นต์แปลว่าส่วนร้อยก็ 70 ส่วนร้อยโอเคไหมลูกของนักเรียนกี่คนลูก A คนนะนักเรียน A คนก็คูณกับ A เข้าไปนะตัวแปรแล้วแต่โรงเรียนจะให้นะลูกจะ x ก็ได้จะ y ก็ได้จะ b จะ c กอไก่ขอไข่ก็ได้หมดนะแต่กูใช้ตัว A เพราะจะได้ไม่ไปปนกับตัว x เฉยๆ นะ เขาบอกว่า 70% นะ 70% นะโจทย์ตรงนี้ 70% ของนักเรียนในห้องสวมสายตาโดยมีคนสวมสายตา 14 คนเพราะนั้น 70% ก็คือ 70 ส่วนร้อยนะเปอร์เซ็นต์แปลว่าต่อร้อยคำว่า 70% เนี่ยนะเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเขียนอย่างนี้ P R C E A T นะถ้าเราเขียนติดกันเลยจะเป็นแบบอเมริกานะถ้าอังกฤษเขาจะเขียนห่างๆกัน per แล้วก็เซนเราไปดูกันแล้วกันนะลองไปดูในดิกเนี่ยก็แปลว่า per ว่าต่อเซนแปลว่าร้อยโอเคไหมเซนแปลว่าร้อย โอเคเพราะนั้นเปอร์เซ็นต์ก็เลยแปลว่าต่อร้อยแต่ภาษาไทยก็จะแปลว่าเอาร้อยละถูกต้องไหมร้อยละนะจริงๆเราเรียนตั้งแต่ป .5 แล้วแหละเรื่องนี้ คราวนี้ 70% ส่วนร้อยของ A มีเท่ากับกี่คนลูก14 คน นะนักเรียนมี 14 คนเพราะฉะนั้น A เป็นเท่าไหร่เลย14ส่วนอยู่ก็คือหารเอาไปคูณนะคูณอยู่70คูณ A คูณอยู่ก็เอาไปหารนะโอเคมาหารไปคูณคูณไปหารรายละเอียดอยากรู้ชัดเจนว่าเพราะอะไรนะไปหาเอาเองนะในช่องครูนะที่ พิมพ์ว่าครูเฟิร์สแล้วกันใน Google อ่ะเดี๋ยวเห็นหน้าครูเองแล้วก็ครูจะมีเรื่องการสอนสมการเป็นละเอียดให้ว่าทำไมย้ายแบบนี้ได้โอเคนะ0กับ0ตัดทิ้ง7 1 7 7 2 14เพราะนั้น A ตอบเท่าไหร่เลย20เพราะฉะนั้นตอบห้องบันเซมีคนมี20คนนะคนตอบโอเคนะ เห็นไหมมี20คน เอามาดูข้อต่อมานะเอามาดูข้อที่7นะข้อที่7เนี่ยตารางนะข้อที่7ตารางต่อไปนี้แสดงอายุของสมาชิกในกลุ่มอาสาพัฒนานะชื่อไทยแล้วนึกว่าชื่อเป็นแบบเกาหลีแต่เรามีอัสเกาหลีเนาะชื่อจียอนแทฮุนนูรีเจยอนแจยอนนะแจยอน นะโอเคนะโดยที่แต่ละคนก็จียอนมี13แทฮุนมี15นูรี12แจยอนมี16โอเคโจทย์บอกว่าถ้าสมาชิกเข้ามาใหม่1คนจะทำให้ค่าเฉลี่ยของอายุของสมาชิกในกลุ่มนี้เพิ่มเป็น1ปีจงหาสมาชิกที่เข้ามาใหม่ว่ามีอายุเท่าไหร่นะข้อนี้คือหาว่าคนใหม่อะอายุเท่าไหร่นะเด็กใหม่เด็กใหม่ <coughs> คนนี้ทำไม ตัวที <coughs> ก็การหาค่าเฉลี่ยนะลูกนะค่าเฉลี่ยก็คือเอาจำนวนนะผลรวมหารด้วยจำนวนนะค่าเฉลี่ย เนี่ยของอายุโอเคอะของอายุข้อนี้ละคือนี่ค่าเฉลี่ยเหมือนกันน่ะเท่ากับผลรวมนะผลรวมของอายุ หารด้วยจำนวนทั้งหมดนะ จำนวนนะทั้งหมดโอเคมาหารคือส่วน คราวนี้ไม่ต้องไปจำสูตรนะพวกเราไม่ต้องจำสูตรนะก็คิดง่ายๆอ่ะสมมติว่าเรามีเพื่อนอยู่10คน มีเพื่อนอยู่5คนก็แล้วกันนะแล้วเราก็ มีคนละกี่บาทก็ว่าไปคนแรกมี3บาทคนที่2มี7บาทคนที่4มี5คนที่3มี5คนที่5มีเท่าไหร่ดี6ค่าเฉลี่ยแต่ละคนว่ามีเงินรวมกันเท่าไหร่ ไอ้เจ้าดีมีค่าเฉลี่ยว่าแต่ละคนมีเงินเท่าไหร่ก็เอาเงินทุกคนมาบวกกันแล้วหารด้วยจำนวนทั้งหมดนะเพราะนั้นการหาค่าเฉลี่ยคือเอาค่าทั้งหมดมาบวกกันแล้วก็หารด้วยจำนวนทั้งหมดนะเพราะนั้นเราไม่ต้องไปจำเป็นสูตรอะไรนะคิดคร่าวๆอ่ะนะคิดคร่าวๆโอเคไหม คราวนี้ผลรวมของอายุทั้งหมดเนี่ยตอนแรกเนี่ยเราต้องหาว่าเดิมมีอายุเท่าไหร่ก่อนค่าเฉลี่ยเดิม กูก็เขียนตรงนี้เดิมนะค่าเฉลี่ยเป็นเท่าไหร่ ค่าเฉลี่ยนะลูกนะเดิมเราก็เอาผลรวมของอายุทุกคนมาบวกกันเลยเอา13นะมีเท่าไหร่มั้ง13นะบวก15บวกกับเท่าไหร่13บวก15บวก12นะครับแล้วก็บวกกับ16นะ หารด้วยเดิมมีกี่คนลูก4คนก็ส่วน4โอเคไหมคราวนี้เราบวกกันได้เท่าไหร่13บวก15บวก12บวกกับ16โอเคไหม3บวก5เป็น8นะ2บวก6ก็เป็น8 8บวก8เป็น16ทด1หายไปไหนละ16ทด1ทดไปไกลหน่อย1บวก1เป็น2บวก1เป็น3บวก4 5นะมี5 1ก็คือ56เพราะนั้นค่าเฉลี่ยเดิมก็คือเท่ากับ56หาร4 โอเคไหมคือส่วน 4 แล้วก็ตัดเป็นเศษเหลือต่ำ4 1 4 4 4 16 ก็คือ 14 เดิมค่าเฉลี่ยเป็น 14 โอเคไหมค่าเฉลี่ยเป็น 14 เขาถามหาว่าถ้ามีมาใหม่ 1 คน ตรงนี้นะมีมาใหม่ 1 คนทำให้อายุเพิ่มขึ้น 1 ปี เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ครูเขียนเดิมเนี่ยเทคนิคง่ายๆนะลูกเขียนคำว่าเดิมกับคำว่าใหม่พอ หรือ 1 กับ 2 ถ้าเราเคยดูของครูครูจะเขียนสั้นๆง่ายๆนะเอาแค่ให้เราพอเห็นภาพแต่ตอนไปส่งโทษทีนะตรงนี้เขียนปีสักหน่อยเลย นะพอไปส่งครูก็เขียนละเอียดก็แล้วกันนะแต่วิธีคิดครูก็จะเขียนให้มันดูแล้วง่ายๆขึ้นเพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยใหม่เนี่ยนะค่าเฉลี่ยใหม่นะเป็นเท่าไหร่ลูกนะค่าเฉลี่ยครูเขียนว่าค่าเฉลี่ยใหม่ก็แล้วกัน ก็คือเอาของเดิมคือ14บวกเพิ่มอีก1ปีคือ1ค่าเฉลี่ยใหม่เป็น15โอเคไหมเสร็จแล้วเราก็ใช้สูตรเลยค่าเฉลี่ยก็คือเท่าไหร่ลูกเนี่ย เราก็ใช้ตรงนี้เหมือนเดิมนะก็คือตรงนี้ค่าเฉลี่ยของอายุเนี่ยก็คือ ผลรวมของอายุหารด้วยจำนวนทั้งหมดถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยใหม่ เนี่ยเราได้เท่ากับ15ปีถูกต้องไหมค่าเฉลี่ยใหม่ได้15ปีเพราะฉะนั้นครูก็แทนสูตรเลยก็คือค่าเฉลี่ยใหม่คือ15เท่ากับคราวนี้เท่ากับอะไรลูกจำนวนคนก็คือว่าผลรวมเดิมนะผลรวมของอายุใช่ไหมก็ต้องเอาผลรวมเดิมก็คือเท่าไหร่นะ56คือตามนี้นะคือเอา4คนนี้มาบวกกันคือ56เห็นไหมลูก56บวกกับเท่าไหร่ลูก56บวกกับนะตัวที่เราไม่รู้ก็คือ A โอเคไหมลูกคือเราไม่รู้คือมันเพิ่มมาอีกคนหนึ่งก็คือ A นะ A ก็คือคนใหม่ A เท่ากับคนใหม่ถูกต้องไหมว่าเป็นเท่าไหร่ โอเคไหมคนใหม่ เสร็จแล้วเราก็หาอะไรลูกหารจำนวนทั้งหมดตอนนี้จาก4เป็น5เพราะหาร5ครูก็แก้สมการนะหารอยู่ย้ายไปคูณ15คูณ5เท่ากับ56บวกกับ A โอเคไหมเราจะได้ว่า56บวก A เนี่ยครูสลับที่นิดนึงนะ15คูณ5เป็น75 A เดียวเป็นเท่าไหร่ลูกนะ A เดียวก็ต้องเป็นเท่ากับ75ลบ56ลบกันนะก็ยืมมาเป็น16ใช่ไหม ถ้าทียืมตรงนี้เป็น65 15ลบ6เป็นเท่าไหร่15ลบ6เป็น9นะข้อนี้ตอบ19ข้อนี้ตอบนะ19ปี ตอบนะคนใหม่อายุเท่าไหร่ อายุนะ19ปีโอเคไหม
ครับ น้องๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง The Guru First Tutor นะครับ และน้องๆ สามารถเข้าไปคุยกับครูเฟิร์สได้ที่เพจเรียนเก่งแบบชิวๆ by ครูเฟิร์สตามลิงก์ที่ให้ไว้ข้างล่างนะครับครูเฟิร์สจะมีไลฟ์สอนสดในเพจด้วยนะครับ โชคดีทุกคนครับ สวัสดีครับ